สวัสดีค่ะ วันนี้มีข่าวดีๆมาอัปเดตนะคะ เกี่ยวกับคดีน้องชมพู่นะคะ คดีน้องชมพู่ที่ดังไปทั่วประเทศนะคะ ตอนนี้ ก็ถึงคิวของลุงพลกับป้าแตนค่ะ ทั้งสองคนจะต้องไปเข้าเครื่องจับเท็จนะคะ ในวันพรุ่งนี้แล้วนะคะ ลุงพลก็ ไม่ได้วิตกกังวลอะไรนะคะ เพราะว่าลุงบอกว่าลุงไม่ได้ทำความผิดอะไรค่ะ ก็เลยไม่ได้วิตกกังวลนะคะ ก็คือ มั่นใจในความบริสุทธิ์ของตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลย มาอัปเดตให้พี่น้องนะคะ ที่ติดตามข่าวของน้องชมพู่อยู่ มั่นใจได้ว่าคดีนี้ จะต้องคลี่คลายในเร็วๆวันนี้แน่นอนค่ะ ค่ะก็ขอเอาใจช่วยทั้งลุงพลทั้งป้าแตนนะคะ ทำดีต่อไปค่ะสู้ๆนะคะ ขอบคุณข้อมูลข่าวดีๆค่ะ สวัสดีค่ะ